ขยับไปดูนักแสดงสาวชิงชิง คริษฐานะคะ ที่ล่าสุดก็ได้ออกมาเปิดใจยอมรับค่ะว่าได้เลิกรากับอดีตแฟนหนุ่มนะคะ อย่างนัท อติรุจเรียบร้อยแล้วละค่ะ ก็ได้ลดสถานะเหลือแค่พี่น้องที่ดีต่อกันนะคะ เนื่องจากไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันค่ะ เลิกราอีกคู่แล้วนะคะ ล่าสุดนักแสดงสาวชิงชิง คริษฐาก็ออกมายอมรับค่ะว่าได้จบความสัมพันธ์กับนัท อติรุจแล้ว โดยเธอออกมาเปิดใจนะคะว่าโสดจริงค่ะ ลดสถานะเป็นแค่พี่น้องกัน แล้วสไตล์เรามันค่อนข้างต่างกันนิดนึง ตอนนี้ก็รู้สึกสบายใจมากขึ้น ไปฟังเสียงเธอกันหน่อยค่ะ
สถานะเป็นพี่น้องกันค่ะ คุยกันค่ะ คุยกันแล้วก็แบบมานั่งแบบตัดสินใจร่วมกัน พอลองเปลี่ยนสถานะแล้วมันก็เหมือนแบบเกิดความแบบคาดหวังเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอไลฟ์สไตล์เรามันก็ค่อนข้างต่างกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลย หรือว่าจะลองกลับมาเป็นพี่น้องกันไหมจะได้แบบรู้สึกสบายใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่อยๆค่ะไม่แต่ก็คือยังไม่ได้มีใครเข้ามาค่ะ